สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้มาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่2นะครับ
ค่ะ
ครับตามกันต่อครับแนวทางตัวเลข ผมตามต่องวดของพ่อยอดฮิก กะเขา2ตัวเกือบแตก3ตัวตรงครับ วันนี้ก็เลยกลับมาตามเซียนเปิดตัวเซียนใหม่พ่อกทมครับ มันก็ได้ให้ล็อกล่าง ให้มาประมาณ6คู่ นำกัน แล้วก็เน้นให้2คู่เท่านั้นครับเอาลองเบิ่งครับเพิ่นก็ฟันธงให้2คู่เน้นๆครับท่านผู้ชมนอกหันกะอยู่ที่ดวง FC ทางช่องครับ นี่แหละครับก่อนอื่นที่ไปรับชมรับฟังก็ต้องขอบคุณพ่อกทมครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ในบรรยากาศเฮา
นี่ค่ะ
เย็นดีขนาดเนาะ
แม่นค่ะ <chuckles>
โอ้ ผ้าอ่อนน้ำโศก มาชมวิว บ้านเจ้าของคักๆแล้วเนาะบ้าน เย็นสบายดี เอ้าทั่วเลยบ้านนี่
<chuckles> ตกสา <chuckles>
บรรยากาศดีครับท่านผู้ชม ม่วงเกิดได้เทียบบ่นี่อ๋อท่านผู้ชม
บ่ค่ะ
ม่วงบ่เกิด วิวดีทางปุ่นทางสวยครับ บรรยากาศ นี่แหละครับ เอาแนวทางตัวเลขกับวิวบรรยากาศมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ตามกันต่อคลิปที่2นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิป3ผมว่าจะโทรหาอาจารย์พานทองครับค่ะเพิ่นรับผมก็สิจัดให้ FC ต่องวดเลยครับ เพราะว่างวด ว่างหันเพิ่นวิ่ง6ล่าง เพิ่นจับคู่ให้เม็ดเดียวให้6 9เลขออก63
ค่ะ
เสียดาย เอางวดนี้ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หอมน้ำโซกาเป็นตากล้องให้ครับมื้อนี้ครับ
<chuckles>
ก็ รอตามเลขเล่าของออมน้ำโศกนี้เลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
พ่อลึกลับแม่สะแก้วพ่อไพบุญพ่อเจริญศิลป์แล้วก็พ่อใหญ่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณFC ทางช่องด้วยครับที่ นำ ค่าขนมนำชากาแฟมาให้พ่อใหญ่เนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับก็ ขอให้ ดวงดียิ่งๆขึ้นไปเด้อครับผมนี่ครับผมก็สิรีบลงข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องครับ นี่แหละครับ เอา ผมก็บ่ได้เอา ถ่ายคลิปให้พ่อใหญ่ขอบคุณเนาะเพราะว่า มาบ้านออมน้ำโชค มาถือมือพร้อม
ค่ะ
FC ทางช่องก็บางท่านเนาะครับก็ขอบคุณทุกท่านเด้อครับผมที่นำ แนวทางตัวเลขดีๆมาแบ่งปันพร้อมเนาะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับจักโมงออมน้ำโชคมื้อนี้
7 โมงกว่าค่ะ
7 โมงกว่าดีเนาะ
บ่แม่น8แล้วบ่ฮึ
8 โมงแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศมัน คือยังเช้าๆนี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ครึมครึม ก็ถือว่า ตามคลิปเร็วอยู่ดีเนาะ8 โมง
ค่ะ
ครับ เอา มาทางเพียงเอา เจ้าหน้าที่รอน้ำโศก
3ค่ะ
ตามแล้วได้อีกนาทีนึงจะไปเบิ่งตัวเลข ดอกบัวไหม ถ้าผลเป็นเดินมันเนาะพอน้ำโศกบ่
ค่ะ ของอีป้า
อ๋อโอเคครับ สุดยอดเลย
สิรดน้ำบ่
คนหัวตะตกเศร้าบ่หัน โอ้ปลาโอ้ยไหมต้องไผเหนียวน้ำโศก
โอ้ยก็ของออมนำโชคนั่นแหล้ว
โอ้
<laughs>
งามอยู่ตัวละเนาะ ตัดไปให้แม่ออน้ำโศกกันนะจักลำหนึ่ง นี่แหละครับเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ขี้วัว โอ้บักฮวงงามเนาะ
ค่ะ
ลำใหญ่พร้อม เพิ่นบอกว่าไปเก็บหน่อไม้เอาเนี่ย <laughs> หน่อไม้อยู่ในกอไผ่ครับหลายขนาดครับ เอานี่แหละครับอีสานบ้านเฮา อยู่อย่างพอเพียงเนาะ บรรยากาศดีแต่เช้าครับมื้อนี้ แดดบ่ออกจักเทื่อเนาะออน้ำสุก
แม่นค่ะ หรือว่าทันออกก็บ่รู้ <chuckles>
ออก มีปลากัดบ่เนาะหม้องนี้เนาะ
ไปส่องเบิ่ง <chuckles>
ไปส่องเบิ่ง เพิ่นตักน้ำไว้แต่ใช้เนาะไว้แต่ขึ้นมา
ค่ะ
หดผัก โอ้สุดยอด เขียวดี เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับท่านผู้ชมย้อนแสงบ่มุมนี่
บ่ค่ะ
บ่ย้อนเนาะครับ ล็อกล่างครับพ่อกทมครับ1 กันยายน 2568 ครับชัดเจนบ่น้ำโศก
ชัดค่ะ
ครับล็อกล่างครับ 49 40 41 59 50 51 ครับ เน้นที่ 40 กับ 41 เอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม ผมบ่มีหม่องว่างไว้เนาะครับ ผมก็เลยถือให้ FC ทางช่องเบิ่งเลย
ค่ะ
นี่แหละครับ เอาถ้ามักกะจดเอาบ่ซั่นกะแคปหน้าจอได้ครับ นี่แหละครับมักกะจัดขัดกะผ่าน เป็นเพียงแนวทางตัวเลขเนาะ
แม่นค่ะ
มา แบ่งปันให้ FC ทางช่องครับ ถ้าผิดพลาดหม่องใดกะขอโทษขออภัย FC ทางช่องด้วยครับ เดี๋ยวอูน้ำชัยกับบ่น้ำโชคก็สิได้ปรับปรุงแก้ไขขึ้นไปเรื่อยเนาะ
ค่ะ
ติชมเขามา ให้กำลังใจหรือว่า เขามาบอกสอนได้ครับ เดี๋ยวสิ แก้ไขให้ทุกท่านครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ ตอบน้ำโชคก็คือกันเอาน้ำโชคก็บ่ดีอยู่ดีเนาะ เสียงดีอยู่คือหมอลำเนาะ
ดี <chuckles> โอ้
นี่แหละครับ
ลมเย็นวะ
ร่มเย็นขนาดครับท่านผู้ชม
อยู่นี่
มาบ้านออน้ำโชคบ่ได้บรรยากาศดีบัดนั้นครับ
คือฝนสิตก
คือฝนสิตกนี่ครับ แต่ว่าคันบ่มีอูน้ำชัยนี่แล้งโลด
<chuckles>
คันมีแต่ออน้ำโชค
เฮ้ย <chuckles>
ต้องใส่ออน้ำโชคเป็นแม่แรงเนาะครับท่านผู้ชม
<chuckles>
FC ทางช่องก็สิว่าบ่ไปแล้วเนาะ
<chuckles>
ก็อีหลีเนาะเมื่ออันเฮาไปอัน
อีหลีค่ะ
เสียหญ้ามันเอาน้ำโศกออกจากโฮมนี่ แดดมาอย่างเร็วเลยครับ พ่อเขาห่มนี่แดดบด เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันอีกครับ พ่อกทม 1 กันยายน 2568 หรือว่าวันที่ 1 เดือน 9 2068 ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ ล็อกล่างครับผม 49 40 41 59 50 51 ครับ เน้นที่ 40 กับ 41 ครับ
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะผ่าน FC ทางช่องที่เขามาติดตามไม่กะ ซ่อมๆเบิ่งก็ได้ถ้าบ่มักเลขอยู่ในใจอีหลี หรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจอยู่นี่อยู่แล้วก็จัดได้เลยครับบ่เสียหายครับ ทุนน้อยดูด่วนบ่ควรพลาดเนาะ
ค่ะ
ล็อกล่างมีแค่6คู่เท่านั้น แต่ว่าคันเอาอีหลีเพิ่นก็ให้แค่2คู่เน้นให้ นอกนั้นก็เป็นตัวรองให้ FC ทางช่องได้พิจารณาเบิ่งนำกันครับ แต่อูน้ำชัยก็อยากจะบอก FC ทางช่องนะครับ ส่วนมาก มันมาตัวเน้นอยู่ลังงวดเนาะลังงวดก็มาตัวรองอยู่ที่ดวง
ค่ะ
FC อีกครั้งหนึ่งครับ FC ทางช่องมักตัวรอง แต่ว่าเพิ่นเน้นให้ตัวที่บ่มัก FC ทางช่องกับเอาตัวที่เจ้าของมั่นใจที่สุดเลยครับ เพราะว่ามันจะออกตัวรองก็มีหลายคือกันบ่ออกตัวเน้นจักเทียก็มีนี่แหละครับเอาลองเบิ่งครับล็อกล่างพ่อกทมก็เปิดตัวเซียนใหม่เพิ่นเขามาเรื่อยๆครับอูน้ำชัยก็บ่ระบุเลยครับว่า FC ทางช่องสิมาได้ไสสิตั้งฉายาให้ FC พอใจนี่แหละครับเขามาให้กำลังใจหรือว่าเขามาเป็นสะพานบุญก็ได้เนาะขอนำโชค
ค่ะ
เทิงไทยเทิงลาวคอมเมนต์มาได้ครับจะให้ผม add ID LINE ติดต่อไปเลยครับเดี๋ยวผมทักไปเองนี่แหละครับทางเทียผมบ่ว่างเนาะครับ FC ทักมาผมบ่ได้รับผมจะได้โทรขึ้นกลับอยู่แต่ว่าถ้า FC คอมเมนต์มาแต่ว่าโทรมาเบอร์นี้เด้ออูน้ำชัยหรือว่า add ID LINE มาเบอร์นี้เดี๋ยวผมจะ add ไปเอง เดี๋ยวจะทักไปถามข้อมูลแนวทางตัวเลข จะได้เอามาลงให้ FC ทางช่องทุกท่านครับนี่แหละครับเอาผมก็มักแนวทางตัวเลขเลขล็อกเลขเน้นๆนำนี่แหละครับท่านผู้ชมเลขวิ่งพร้อมนี่แหละครับ มีแค่นี้ครับแนวทางตัวเลขพ่อกทมเดี๋ยวจะได้ที่แล้วเอาน้ำโชค
8ค่ะ
8แล้วนี่แหละครับเอาคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับ เบิ่งกันสัดๆครับล็อกล่างพ่อกทม ลองเบิ่งครับเอามีตัวมักอยู่ในนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ เป็นแนวทางตัวเลขให้ FC ทางช่องแต่ละคนมั่นใจเนาะครับเอาคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับจะต้องขอบคุณพ่อกทมครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้อูน้ำชัย
ค่ะ
FC ทางช่องทุกท่านเนาะครับอูน้ำชัยก็ต้องอวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ มันหมานนำกันครับงวดวันที่1กันยายน68นี้สำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ